สวัสดีจ้า ชื่อพิมพ์จ้า ทำอาชีพขายกล้วยทอด มันทอด ขนมดอกบัวค่ะ
สวัสดีครับพี่พิมพ์
จ้า
เราทำอาชีพนี้มาได้กี่ปีแล้วครับพี่
5 ปีแล้ว
5 ปีแล้วเนาะ
จ้า
พี่ได้ไปซื้อแฟรนไชส์ได้ไปเอาสูตรอะไรจากใครมาหรือเปล่า
อันนี้สูตรเองทำเอง
โอ้สูตรคิดค้นเอง
จ้า
คิดค้นเองทำเอง
จ้า
ที่ทำขายอยู่ตอนนี้นะมีอะไรบ้างพี่
มีขนมใบบัว
ขนมใบบัว
กล้วยทอดมันทอด
กล้วยทอด มันทอด
จ้า
เราก็เป็นอาชีพที่ทำอยู่บ้านเนาะเป็นอาชีพครอบครัวเนาะ
อยู่ได้
โอ้อยู่ทำตัวคนเดียวก็ทำได้เนาะ
จ้าทำคนเดียวได้เลย
เดี๋ยวผมจะถามสูตรอันนี้เขาเรียกว่าขนมใบบัวป่ะพี่
อันนี้ขนมใบบัว
ขั้นตอนการทำมียังไงบ้างมีอะไรบ้างผสม
ขั้นตอนการทำก็มี แป้งอเนกประสงค์
1แป้งอเนกประสงค์
ใบเตย
2 ใบเตย
น้ำตาลกะทิผงฟู
3 น้ำตาล4กะทิ5ผงฟู
นะ
ผงฟูเนาะ
ผงฟู
เรามีอัตราส่วนมีอะไรไหมพี่
ครึ่งถ้าทำมันยังไงอ่ะมันทำน้อยแล้วก็ใส่น้อยเนาะ
โอ้แสดงว่าก็คือทำทีละน้อยทำไปด้วย
แมน
ทำสดๆก็
แต่ถ้าทำอย่างนี้นี่กิโลหนึ่ง กิโลหนึ่ง
แป้ง
แป้งกิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่ง
แล้วก็น้ำตาล1 กิโล
น้ำตาล1กิโล
กะทินี่ครึ่งกิโล
กะทินี่คือเป็นกะทิกล่องใช่ไหม
กะทิกล่องครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
แมนผงฟูซองหนึ่ง
ผงฟู1ซอง
แมน
ตีให้เข้ากันอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
นวดเด้ออันนี้มาผสมน้ำต่างหากผสมกะทิแล้วจะเป็นแบบนี้
นวดบ่ โอ้
ต้องนวดเหนียวเห็นว่าเราทำขนมมัน ขนมอะไรเนาะขนมสอดไส้อหย่างเนี่ยเราจะนวดให้มันเหนียวใช่ไหม
โอ้นวดแป้งให้มันเข้ากันก่อนใช่ไหม
แมนนวดจนมันเนียนนี่คือเราผสมน้ำตาลไอ ผสมน้ำกะทิลงไปมันจะเป็นแบบนี้
พอนวดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาผสมน้ำกะทิผสมน้ำกะทิน้ำใบเตยแล้วมันจะเป็นแบบนี้
น้ำใบเตยแมนนี้จะเป็นลักษณะนี้
หลังจากนั้นเราก็
ทอดได้เลย
ทอดได้เลยใช่ไหม
ไม่ต้องค้างคืนไม่ต้องอะไรทำเสร็จทอดเลย
โอ้คือ สดๆโอ้แสดงว่าก็คือขายไปด้วยทอดไปด้วย
แมน <laughs> แมน
ทุกอย่างก็คือสดสดร้อน
สดไม่ได้ค้างคืนสักอย่าง
ๆ
กล้วยทอดก็ไม่ได้ค้างคืนเนอะ
ดีดีดีครับดีดีก็คือทำไปสดๆเราทอดประมาณไหนเราถึงจะรู้ว่ามัน
ก็เดี๋ยวขอบมันเหลือง
ได้การ โอ้ขอบเหลืองอย่างนี้ใช่ไหม
ขอบเหลืองคือได้กรอบนอกนุ่มใน
คือ กรอบนอกนุ่มในขอบเหลืองนี่คือถือว่าสุกแล้วยกขึ้นมารอขายได้เลย
ชิมเบิงชิมเบิง
โอ้นี่ครับนี่ครับ
ลองชิมเบิง
น้ำมันพืชที่เราใช้นี่น้ำมันอะไรพี่
มันเป็นน้ำมันปาล์มอ่ะให้ชิม
น้ำมันปาล์มเนาะ โอ้เดี๋ยวผมชิมก่อนด้วย
มันจะกรอบ
หอม
หอมใบเตยกะทิ
หอมมาก่อนครับหอมฟุ้งฟิ้งออกหอมนำหน้าหอมออกก่อน ไหนก่อนนะ
กรอบ
อืม
ได้ยินเสียงกรอบข้างนอกเลย
อืม กรอบนอก นุ่มใน
อืม
มัน
มีเจ้าเดียวนี่แหละ
หวานนิดๆ
เมืองสว่าง
แซ่บครับพี่น้อง
ของแซ่บเมืองสว่างเด้อบ่ได้มาสว่างต้องมาซื้ออยู่นี่
อืม ทำพ่อมันขายดีเนาะ หอมใบเตย
หอมใบเตยมีหอมใบเตยหอมกะทินิดหน่อย
หอมใบเตย มีกะทินิดๆนี่หวานหน่อยๆไม่หวานมาก
ไม่หวานมาก
โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องทำพ่อมันขายดี นะครับทำสดๆขายไปเรื่อยๆขายหมดใหม่ก็ค่อยหยอดใหม่ใช่ไหมพี่
ขายใหม่หมดใหม่
โอ้สุดยอดครับนี่คือการทำ
กล้วย 20 มัน 20
ระหว่างที่เราถ่ายทำอยู่นี่ก็ มีลูกค้ามาซื้อเรื่อยๆครับมาซื้อตลอดนะครับ นะครับ แซ่บแซ่บสมคำลำลืออีหลี พี่ไม่ได้ซื้อเฟรนไชส์อะไรกับใครมาเลยป่ะพี่
บ่บ่บ่
สูตรนี้คิดเองเลย โอ้ไปเห็นใครทำอะไรที่ไหนมาหรือเปล่า
อันนี้บ่
ครับ
ดูจาก YouTube เด้อแล้วก็มาดัดแปลง
โอ้ แล้วก็มาดัดแปลงเอา
ได้นะ อ๋อ
ไม่ได้ไปเป็นลูกน้องใครไม่ได้ไปจำเอาสูตรมาจากเจ้านายจากอะไรใช่ไหม
บ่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 ปกติทำงานโรงงาน
โอ้แต่ก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ทำงานโรงงานเฟอร์นิเจอ้ร์อยู่ที่ปทุมธานี
โอ ก่อนหน้านี้เฮ็ดงานเฟอร์นิเจอร์
แมนทั่วไปปกติ
บ้านนี้เฮ็ดจังไดจังไดออกมาเฮ็ดอาชีพอันนี้บ้านความคิด
อันนี้นะบอ
ครับ
ก็กลับมาอยู่บ้านกับลูกกับแม่เนาะ
โอ้กลับมาอยู่บ้านกับพ่อกับแม่มันเถอะ
เออเอา
ก็เลยหาอาชีพเฮ็ด
แมน ก็เลย แรกๆก็บ่ได้ดอกลองสามสี่สูตรเวลาจังสิได้สูตรนี้นะ
โอ
หมด้แป้งไปหลายกิโลคือกัน <laughs> แมน
กะลองผิดลองถูกมาน่ะแม่นบ่
แมน
พี่น้อง เพิ่นกลับมาอยู่บ้านเพิ่นหาอาชีพเฮ็ดนะครับ
กลับมาอยู่บ้านก็อยู่ตามอัน YouTube ทั่วไปนี่แหละ แต่ว่ามันเฮ็ดตามที่เขาบอกแล้วมันบ่ได้มาไง
มันไม่อร่อย
แมน
เราก็เลยดัดแปลง
ดัดแปลง
ลองผิดลองถูก
ก็ลองถามคนที่หมู่เฮ็ดงานนำกันน่ะ เขาก็บอกว่าใส่นี่ใส่นั่นเนาะแต่เราก็มาลองไปเรื่อย
จนเรามาอยู่ตัวตรงสูตรนี้ใช่ไหม
ๆจ้าเขากินเขาบอกว่ามันกรอบเขาก็เอาสูตรนี้แหละเขาบอก
โอ้แซ่บอีหลีครับ
<laughs> จากเสียถ้าอยากฮู้แซ่บบ่แซ่บต้องแวะมาชิมเมืองเด้อ
ครับครับครับถือว่าโอเคอยู่ได้นี่
เออ
นี่ครับนี่มีผ้ายางกันฝุ่นกันอะไรอย่างดีด้วยเนาะรถเราเลยเนาะ
กันฝุ่นกันลม
กันฝุ่นกันลมนะครับ
กันโควิด
กันโควิด
กันทุกอย่าง
<laughs> นี่ครับโอ้เราดูยังไงเราถึงจะรู้ว่ามันได้ที่แล้วพี่
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอบมันกำลังเหลืองเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
โอ้นี่คือ ขอบเหลืองๆใช่ไหมขอบเหลืองๆไอ้ข้างบนนี่ฟูๆอย่างนี้ใช่ไหม
แมน แมนเทลงไปจะฟูอย่างนี้เองเลย
ฟูขึ้นมาโดย
ข้างในมันจะนุ่มไงมันจะไอ้ที่เหลืองๆนี่มันจะกรอบเนี่ย
เออ
เนี่ย
ถือว่าได้ที่แล้วใช่ไหมนี่
ได้แล้วนี่
พร้อมขาย
แต่ให้มันเย็นนิดนึง พอมันเย็นมันจะกรอบอย่างนี้เลย
ครับผม นี่ครับ ต้องขอบเหลืองๆ อย่างนี้นะครับนี่
เหลืองๆ อันนี้ยังไม่สะเด็ดน้ำมัน ต้องให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อน
คือเราวางไว้ตะแกรงนี่คือรอให้สะเด็ดน้ำมันใช่ไหม
ใช่แล้ว
ลูกค้ามาเราก็จะได้ไม่ มันจะได้ไม่นั่นเนาะ
เสีย
โอ้
ทอดไม่ทันไม่ไหม้
ครับ ทีนี้เราขายยังไงครับนี่ ไอ้ดอกบัว ใบบัวนี่ ขนมใบบัว
แปดชิ้น 10 บาท
โอ้ แปดชิ้น 10 บาท
ใช่ แถวหนึ่งแถวละ 10 บาทนี่คือแถวละ 10 บาทเลย
แปดชิ้น 10 บาทนะครับ อุปกรณ์ในการใส่ของเราก็มี
ไม่มีอะไรมากมาย
ไม่ เราใส่ถุงกระดาษใช่ไหมพี่ ผมเห็นใส่
ใช่ มี
โอ้ ใส่ถุงกระดาษนี่เนาะ อุปกรณ์การใส่ของเราก็มีถุงยาง แล้วก็ถุงกระดาษอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่กระดาษซับมัน
ถุงกระดาษอย่างนี้ โอ้ เป็นกระดาษซับมัน เขาขายให้เรายังไงพี่ กระดาษซับมัน
ก็กิโลละ 35 บาท
โอ้
เราซื้อเป็นแพ็คที่ร้านขายส่งทั่วไป
โอ้ เราก็มาทำอย่างนี้ใส่ถุงยางเอาเนาะ
จ้า
ไว้ใส่ให้ลูกค้า ใช้บรรจุหีบห่อให้ลูกค้าเนาะ
ใช่แล้ว
โอ้ โอเค โอเค
นี่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป
ครับผม แล้วต่อไปสูตรการทำไอ้มันทอดกล้วยทอดของพี่นี่ มีอะไรบ้างครับ
ก็มีแป้งธรรมดา
มีแป้งธรรมดาเนาะ
แป้งข้าวเจ้าธรรมดาทั่วไป หลักๆ มันก็เป็นแป้งข้าวเจ้าอยู่แล้ว ได้กล้วยทอดนะ
โอ้ แป้งข้าวเจ้า
แม่น
แป้งข้าวเจ้า แล้วอะไรอีก
แป้งข้าวเจ้า
ครับ
แล้วก็แป้งอเนกประสงค์นิดหน่อย
แป้งอเนกประสงค์
ก็มะพร้าว กะทิ น้ำตาลทั่วไป
มะพร้าว กะทิ น้ำตาล มะพร้าวนี่คือเป็นมะพร้าว
เป็นมะพร้าวขูด
มะพร้าวขูดเนาะ
เออ มะพร้าวขูด
โอ้ ไหนไหนไหนครับ ขอดูหน่อย ไอ้ที่เราทำเสร็จแล้ว
นี่นะ
โอ้ เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
มะพร้าวขูด
โอ้ ไอ้ดำๆ นี่คือ
มะพร้าวขูด
มะพร้าวขูด มีแป้ง มีกะทิ มีน้ำตาล ผงฟู
ผงฟู
โอ้
น้ำปูนใส
น้ำปูนใส
จ้า
ปริมาณอัตราส่วน
ก็กิโลหนึ่ง
แป้งกิโลหนึ่ง
แป้งเจ้ากิโลหนึ่ง แล้วก็ แป้งอเนกประสงค์ 800 กรัม
800 กรัม
ผงฟูสองซองต่อกิโลเด้
ผงฟูสองซองต่อกิโล
แล้วก็ปกติกะทิ
กะทิ
กล่องหนึ่ง
กะทิหนึ่งกล่อง
1 กิโล น้ำตาล 1 กิโล
น้ำตาล 1 กิโล
จ้า
ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือ
แค่นั้นแหละ
ตีให้เข้ากันใช่ไหม
ก็ผสมเลยธรรมดา
ผสมให้เข้ากันก็จะเป็นออกมาแบบนี้
เออ น้ำใส่กะทิลงไป ใส่น้ำปูนใสลงไป
แล้วกล้วยที่เราใช้
กล้วยที่ใช้ก็ต้องเป็นกล้วยห่ามเนอะ
เป็นกล้วยห่ามเนาะ ไม่สุกมาก
ไม่สุก ไม่สุก
แล้วก็ไม่ดิบมากใช่ไหม
ไม่ดิบมาก กล้วยกำลังเปลือกเหลืองๆ พอดีอะ
เออ แล้วเป็นกล้วยสายพันธุ์อะไรก็ได้บ่ หรือเฉพาะยี่ห้อ
แต่ส่วนมากทอดแต่กล้วยน้ำว้าเนอะ
ใช้แต่กล้วยน้ำว้าเนาะ
ใช่ เพราะ ว่าลองทอดกล้วยหอมแล้วมันเละ
มันเละใช่ไหมถ้ากล้วยหอมใช่ไหมครับ
กล้วยหอมทองมันเละ
แล้วที่มันที่เราใช้นี่คือมันอะไรพี่
มันแครอท
มันแครอทสีเหลือง
เขาเรียกมันแครอทสีส้ม
โอ้สีส้ม
มา
โอ้นี่เนาะ
สีมันเหมือนแครอทไงเห็นไหมเขาเรียกมันแครอทเห็นไหม
มันแครอทนี่เราซื้อมายังไงพี่
ซื้อยกถุง10 กิโล200
10 กิโล200กล้วยนี่หวีละ
กล้วยนี่หวีละ20 30แล้วแต่
โอ้คือเราต้องเอาสดๆไปเอาตลาดทุกวัน
ตาม ราคาตลาด จ้า
นี่คือนี่วิธีการทำเราก็ประมาณนี้เนาะ
จ้า
หลังจากที่เรานวดแป้งนวดอะไรได้เสร็จเราก็มาหั่นนี้เนาะ
ใช่แล้วก็หั่นเป็นชิ้นธรรมดาทั่วไปไง
โอเคชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็แล้วแต่เรา หลังจากนั้นเราก็มาชุบ
ทอดทอดเดี๋ยวจะทอดให้
โอ้มาชุบกับไอ้แป้งที่เราตีเข้ากันเรียบร้อยเนาะ
ใช่แล้ว
ชุบ
อันนี้ก็ง่ายไม่มีอะไรเลยนิดเดียว
ไม่มีอะไรซับซ้อน
ไม่ได้นวดไม่อะไรผสมให้มันเข้าที่พอ
โอ้
น้ำมันร้อนเยอะก็ไม่ได้เอานิดหน่อย
น้ำมันที่เราใช้นี่น้ำมันอะไรพี่
น้ำมันปาล์มนี่ไง
น้ำมันปาล์ม น้ำมันปาล์มยี่ห้อนี้เนาะ
ได้ทุกยี่ห้อ
โอ้แต่ขอให้เป็นน้ำมันปาล์ม
ใช่ เพราะว่าไม่ใช่น้ำมันปี๊บไงน้ำมันปี๊บมันจะเหม็นสนิมไง
โอ้สูตรเทคนิคของเราคือ
ก็แล้วแต่เด้อคนประหยัดเขาก็น้ำมันปี๊บมันก็จะเยอะ
มันได้เยอะแต่มันได้กลิ่นสนิมใช่ไหมพี่
แต่ถ้ามันนานมันก็มีกลิ่นถ้ามันโบนานมันก็จะปกติ
ใช่โอ้เราก็เลยพี่พิมพ์นี้ก็เลยใช้แต่ไอ้พวกน้ำมัน
น้ำมันยี่ห้อ
ยี่ห้อ
น้ำมันปาล์มอย่างนี้เลยเป็น
อยู่ในขวดเลย น้ำมันก็รู้แล้วทีนี้ต่อไปไฟ
นี่ไงลงไฟ
ไฟร้อนไหมร้อนมากไหมพี่
ไม่ร้อนไม่ได้ไฟค่อนข้างไปทางอ่อน
ทางอ่อนเนาะ
ไฟอ่อน
แต่เราใส่น้ำมันเยอะเลยนะนี่เนาะ
ใช่
เพื่อให้มันท่วมใช่ไหม
ก็ทอดเยอะไง
เพื่อให้มันท่วมนี่เนาะ
เดี๋ยวพอใส่เสร็จแล้วก็จะเร่งไฟเด้อ
โอ้หลังจากที่เราเอามันลง เอากล้วยลงคลุกกับ
เนี่ย มันลง
แป้งที่เราตีไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่เพราะว่าถ้าไฟมันแรงแป้งมันจะแตกกระจุยกระจายไปคนละทิศละทาง
ไฟนี้ต้องมาทางอ่อนว่างั้นเหรอ
อ่อน
ถ้าไฟแรงนี่มันจะแตกใช่ไหมมันจะกระเด็นใช่ไหมพี่
กระเด็นแป้งมันจะเหมือนมันลงไฟแรงมันจะอมน้ำมันแล้วมันจะไม่กรอบ มันจะไหม้ก่อนสุกเนี่ยนะ
มันจะไหม้ก่อนสุก เวลาในการทอดของเรานี่นานไหมพี่
นานอยู่ใน10 นาทีนะ
ประมาณ10 นาทีเนาะ
ต่อกระทะหนึ่งอ่ะเกือบ10 นาที
ต่อหนึ่งกระทะ โอ้บ่ธรรมดาเลยครับบ่ธรรมดาเลยนี่
ทอดนานเด้อไม่เหมือนดอกบัว
ทอดนาน 10 นาที
ดอกบัวนี่ทอดแป๊บเดียวสุก
เราทอดไปเราก็หยิบออกเพื่อไม่ให้มันติดกันใช่ไหมพี่
เวลาขายมันก็จะสวยไง
โอ้
ชิ้นใครชิ้นมัน
สีของมันก็จะดูดีด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวค่ะดูตอนสุกแล้วเดี๋ยวคอยดูตอนสุก
เพราะว่าเราก็ทอดไปด้วยแล้วก็หยิบออกเป็นชิ้นชิ้นชิ้นไปด้วยเนาะ
ก็นี่แหละไม่ให้มันติดกันไง
ไม่ให้มันติดกันนะครับ
เวลาเราขายคนกินก็กินง่าย
เออเออนี่ครับนี่ครับ ทำไปเรื่อยๆ ขายไปเรื่อยๆ สดๆ
สดๆ
ใหม่
ไปเรื่อยๆ
ๆ คือได้ขายกะว่าใกล้จะหมดแล้วก็มาทอดใหม่อย่างนี้ใช่ไหมพี่
จ้ะ
ไม่มีค้าง
ไม่มีค้าง ขายหมดทุกวัน
ขายหมดทุกวัน ทุกวันต้องสดด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ เพราะว่าเราทำมันไม่ได้ค้างคืนเนาะ ผสมแป้งแล้วก็ทอดอย่างนี้เลย ทอดอย่างเดียวเลย
ครับ นี่สูตรนะครับ สูตร แล้วก็รออยู่อย่างนี้ใช่ไหมพี่
เราจะเร่งไฟ
ทีนี้หลังจากที่เราใช้ไฟอ่อน ไฟอ่อนได้ที่แล้วประมาณอีกสักหน่อยเราก็ปรับไฟให้เป็นไฟแข็งขึ้นอีกนิดนึง
เพราะว่าถ้าไฟแรงแป้งมันจะแตกไง มันจะไม่กรอบ
ตอนเอาลงใหม่ๆใช่ไหมพี่
ใช่
หลังจากที่มันได้ที่แล้วเราค่อยเร่งไฟขึ้นใช่ไหม
นี่แหละเร่งไฟเห็นไหม มันก็จะกรอบ
แป้งเราก็จะกรอบ นี่ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันใดสุกแล้ว อันใดบ่ทันสุกจังซี้นะเฮา
โอ้ เดี๋ยวมันเหลืองกรอบทั่วกัน
โอ้
ตอนนี้มันก็ยังขาวแป้งเห็นไหมล่ะเนี่ย
เออ เออ เออ
แป้งมันยังขาวอยู่
แสดงว่า
แป้งมันจะเหลืองกรอบอย่างนี้
แสดงว่าเรื่องนาทีนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหม เวลาไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
เราใช้ความชำนาญในสายตาของเรา
ใช่ กะด้วยสายตา
ว่าสุกแน่นอนประมาณนี้
เออ
แป้งก็ไม่ไหม้ด้วยอย่างนี้ใช่ไหม
แม่น ใช่แล้ว
ใช้ความชำนาญนะครับ ตัวนี้เราใช้ไอ้เตาแก๊สอังโลเนาะ ตัวนี้เราใช้แก๊สอังโลนะครับ
แก๊สหัวฟู
แก๊สหัวฟูใช่ไหม
เออ หัวฟู
ครับ ก็จะมีสังกะสีอ้อมไว้นะครับ แอ้มไว้นะครับ
กัน
นี่ครับ นี่ครับ
ไปสั้นละ
ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สำหรับทอดมันทอดกล้วยเนาะ
ใช่แล้ว
ส่วนตัวนี้เป็นแก๊สปิกนิกนะครับ สำหรับทอดไอ้ดอกบัวเนาะพี่เนาะ
ใบบัว
ใบบัว ขนมใบบัวนะครับ บาท แล้วลงทุนวันหนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่พี่
ลงทุนวันหนึ่งก็เป็นพัน
โอ้ ลงทุนครั้งหนึ่งนี่ 1,000 บาท ขายได้รวมแล้วทั้งหมดได้ประมาณ
ไม่เกิน 2,000
ไม่เกิน 2,000 แสดงว่าหักต้นทุน 1,000 กำไร 1,000
กำไรก็เกือบ บางวันก็ถึง
บางวันก็ 1,000
แบบว่า แล้วแต่ลูกค้าน่ะ ลูกค้าเยอะก็ขายดี
โอ้ ครับ ของเราอร่อยอยู่แล้วนะ เพราะว่าเราทำมานานมากนี่ เริ่มจะได้ที่แล้วใช่ไหมพี่
เริ่มแล้วนี่ เริ่มใกล้จะสุกแล้ว เห็นไหม เริ่มแล้ว เหลืองแล้ว
สุกแล้วครับ เหลืองแล้วครับ โอ้ย หอมพี่น้องเอ้ย น้ำลายไหล
หอมกล้วย
นี่ครับ พี่
เริ่มแล้ว
ทำอาชีพนี้พออยู่ได้ไหมพี่
อยู่ได้อยู่เลย
ได้อยู่กับครอบครัวด้วย
ใช่แล้ว
อยู่กับแม่กับสามีกับลูก
ใช่แล้ว
มีความสุขไหมพี่
โอ้ มีความสุขเนอะมาอยู่ที่นี่นะ
มีความสุขมาก <laughs> ดูหุ่น ดูหุ่นของคนมีความสุข
แม่ค้าก็รู้ว่าขนาดไหน
เราเริ่มทำงานประมาณกี่โมงพี่
10 โมง
10 โมงออกจากบ้านใช่ไหม
10 โมงออกจากบ้าน
แล้วก็ออกมาอยู่แผงเราตรงนี้ใช่ไหม เราก็
แต่ถ้าใครทำขายก็ถ้าได้ทำเลดีๆ คนเดินผ่านเยอะๆ อาจจะขายได้หลายกว่านี้อยู่เด้อ กำไรมันก็โอเคอยู่ถ้าใครไปทำอาชีพนี้นะ
แต่ที่พี่พิมพ์ทำนี่ก็คือเลือกเอาทำเลที่อยู่ใกล้บ้านใช่ไหม
ใช่ เอาอยู่ใกล้บ้านเรานะ เราไม่ได้ไปอยู่ตามตลาดตามอะไรนะ
เรา ได้เสียค่าที่บ่พี่
โอ้อันนี้อาศัยหลวงอยู่
โอ้แสดงว่าเราไม่ได้เสียค่าที่เนาะ
ยัง ไม่ได้เสียค่าอะไร
เพราะว่าเราก็ทำเล็กๆอยู่หน้าทางเข้าหมู่บ้านเนาะ
รถเข็นเล็กๆธรรมดาจ้ะ
ทางเข้าหมู่บ้านเนาะ
พอได้กินได้ใช้นี่แหละ
ก็โอเคอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
แต่ว่ากำไรมันก็โอเคอยู่ได้
ไม่ธรรมดาเด้อครับ อาชีพนี้ไม่ธรรมดานะนี่ไง
<laughs> แต่ถ้าใครทำขายนะ ได้ขายได้ทำเลดีนะกำไรดีอยู่เด้อ
แต่สำคัญคือทำเลเนาะพี่เนาะ
ใช่ อันนี้เราอยู่ตามหมู่บ้านเนาะเราก็ได้แค่นี้
ครับ ครับครับ อุปกรณ์เราก็มีรถเข็นมีนี่เนาะพี่เนาะไม่เยอะ
ง่ายๆนิดเดียว
ลงทุนตอนแรกนี่ทั้งหมดเท่าไหร่พี่ลงทุนซื้ออุปกรณ์ซื้อของเราเนี่ย
จำบ่ได้เลยเด้บัดนี้ แต่ว่า
ประมา ณ
ก็หลายพันอยู่ดิ
บ่ ซื้อรถเข็นนี่เนาะ
เพราะว่าเอารถเข็นนี้ไม่ได้ซื้อเขาให้มา
โอ้เป็นรถเก่าเขา
<laughs> เออ
โอ้เตาแก๊ส
แม่สามีให้มา
โอ้กระทะนี่เนาะ
แม่สามีให้มารถเข็น
ก็ลงทุนนี่ก็คงไม่ถึงหมื่นละมั้งเนาะพี่เนาะ
โอ้ยไม่ถึง5,000ก็ไม่ถึง
มีตะแคร่ที่รองนี่เนาะ
เพราะว่า ที่ตอนเราซื้อน่ะเนาะมันก็จะมีอุปกรณ์ กระทะนี้380 หัวแก๊สนี้500
นี่กระทะนี่เนาะ หัวแก๊ส500
ตัวนี้450ตัวเดียวนี่เด้เฉพาะปรับวาล์ว
ที่ปรับวาล์วถังแก๊สนี่เนาะ
เพราะว่าทางแก๊สนี่เรามีอยู่แล้วไง
ถังแก๊สเก่าอยู่บ้านเนาะ
ถังแก๊สเก่าเราก็ซื้อแค่ นี่กระปุก 100
อุปกรณ์ กระปุกเนาะ
กระมังชาม ถาดเนี่ยลงทุนไม่ถึง 5,000นิดเดียว
ก็ลงทุนไม่เยอะเนาะ ลงทุนตอนแรกนะครับไม่เยอะ
ถ้าขายดีกำไรโอเคเด้อ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
โดยเฉพาะดอกบัว
ไม่ธรรมดา
ถ้าใครมีที่ขายดีๆทำเลอะกำไรออกครึ่งเกินครึ่งเลย
ครับครับ
นะ นี่ได้แล้ว
นี่ได้ที่แล้วใช่ไหมนี่
ได้ที่เหลืองเหลืองทองเลยเห็นไหม
โอ้ยเหลืองทองเลยนะครับสวย เดี๋ยวเรา อันเดี๋ยวผมจะชิมผมจะชิมผมจะชิมใหม่ๆสดๆร้อนๆในบาทนี่
แต่ว่าร้อนๆยังกินไม่ได้นะเนี่ย
ครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาที่เย็นๆก่อนก็ได้พี่ อันนี้คือพร้อมเสิร์ฟลูกค้าใช่ไหม
ใช่ถ้าเย็นมันจะกรอบแบบนึงแต่ถ้าร้อนนี่มันยังไม่เซ็ตน้ำมัน
นี่ครับ โอ้นี่พี่น้องพี่น้อง
เห็นไหมจับดูมันจะนิ่ม
เดี๋ยว ครับครับครับเดี๋ยวผมจะ ผมหอมครับ หอมออกนาอีกแล้วอันนี้ก็ได้ หอมกะทิ
นี่
หอมกะทิหอมกลิ่นของมันนะครับตัวนี้นะหอมมัน หอมมันผสมกัน
หอมน้ำตาล
เดี๋ยวชิมเบิ่งชิมเบิ่ง มันครับ หอมกะทิ หวานนิดนึง รู้สึกว่า มีงาด้วยใช่ไหมพี่
<laughs>
มีงาด้วยนิดนึง มันงาก็อร่อยครับแซ่บมัน หอมนุ่มกรอบนอกนุ่มใน หอมครับ นุบนุบ นุบนุบปากครับ
เสียงกรอบกรอบ
กรอบนอกนุ่มใน
เลยเสียงกรอบ
สมคำล่ำลือจริงๆ พี่ ผมอยากชิมกล้วย ผมอยากชิมกล้วยพี่ ผมอยากชิมกล้วย
แต่แม่ค้าชอบขายกล้วยสุกเด้อ เพราะว่ากล้วยดิบมันฝาด ก็เลยบ่ค่อยเอากล้วยดิบมาทอดเท่าไหร่
เอาเป็นกล้วยสุกมันจะได้ไม่ฝาดเนาะ
แม่น
โอ้
บางลูกค้าบางเจ้าเขาก็ชอบแบบแข็งๆ อะนะ
หอมครับ หอมละมุนครับ หอมละมุนออกหน้าครับ กล้วยนี่ก็ได้ เดี๋ยวชิมมึง
กล้วยสุกมันจะหอมเหมือนกลิ่นน้ำผึ้ง
กรอบครับ นุ่มเลย นุ่ม นุ่มหวาน ได้กลิ่นกล้วยหอม มีงานิดๆ ใช่ไหมพี่
จ้า มีงา
ไม่ใส่งาเยอะนะครับ ไม่หวานมากครับ กรอบนอก นุ่มนุบๆ เลยครับ กล้วยนี่ หอมกล้วยครับ แซ่บครับพี่น้อง สมคำล่ำลืออีหลี ไอ้มันทอดกับกล้วยทอดเรานี่ เราขายยังไงพี่
ขายชิ้นละ 2 บาท
โอ้ ชิ้นหนึ่งนี่ 2 บาท
จ้า
ขายเป็นชิ้นเนาะ
ขายเป็นชิ้นเลย
พี่พิมพ์ครับ ร้านค้าเฮานี่พิกัดนี่ตั้งอยู่ไสพี่
กัดร้านค้าของเฮาบ่
ตั้งอยู่ไสนี่ตอนนี้
อยู่สี่แยกบ้านง่อนเด้อ
สี่แยกบ้านง่อน
เลยโลตัสมานิดนึง ประมาณถึง 300 เมตรบ่ฮึ
ประมาณนี้เนาะ
น่าจะ
บัดนี้ ไอ้พิกัดที่ตั้งหมู่บ้าน บ้านง่อน
บ้านง่อน
ตำบล
ตำบลสว่าง
อำเภอ
อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเด้อ
ถ้าเกิดสมมุติว่า มีคนอยากมาขอความรู้ อยากมาศึกษาดูงาน อยากมาซื้อสูตร อยากมาขอ
ซื้อสูตรบ่
เออ กับพี่พิมพ์ พี่พิมพ์หวงบ่
บ่หวงดอก มาโลด ขายสูตร
ขายอยู่แม่นบ่
ขาย ขาย
พี่พิมพ์ขายแพงบ่สูตรพี่นี่
กะบ่แพงดอก
บอกหมด
บอกเบิด บ่กัก ถ้ามาเรียนนั่น
เอาตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอดขายได้เลย
เอาจนทอดเป็นเลย
มาศึกษาดูงานกับพี่พิมพ์ก็ได้แม่นบ่
ได้ มาโลด
บ่หวงวิชา
มาโลด ถ้าว่าสิ ถ้าเรียนน่ะขายสูตร
แต่ว่าถ้ามันอยากมาคุยนำ อยากมาศึกษานำนี่ก็ได้
จ้า
มาขอคำปรึกษาว่าจะเฮ็ด สิเริ่มต้นจังใดจังใดนี่ พี่พิมพ์ก็บ่หวง
โอ้ บ่หวงดอก มา
พี่พิมพ์มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับ
มี
เบอร์
098
098
506
506
9162
9162
จ้า
อยากกินขนมใบบัว อยากกินกล้วยทอดมันทอดแซ่บๆโทรมาเบอร์นี้ได้เลย พร้อมส่งแม่นบ่
บ่ บ่ได้ส่ง
<laughs> ต้องมากิน
อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวบ่มีคนส่ง
โอ้ คือว่าต้องมากินเองอยู่นี่
ถ้าอยากต้องมากินเอง
โอ้
ต้องมาชิม
สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณพี่พิมพ์หลายๆเด้อครับเด้อ ที่ให้ความรู้เป็นวิทยาทานกับช่องอาชีพสร้างรายได้ Channel เด้อครับเด้อ สุดท้ายนี่ก็ขอสวัสดี ขอบคุณหลายๆครับ พี่ครับ
จ้า สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ มาอุดหนุนหลายๆเด้อ อยู่สี่แยกบ้านง่อนนี่เด้อ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ลืมอะไรไปหรือเปล่าคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ช่องอาชีพสร้างรายได้ Channel ให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เริ่มแล้วนะคะ